สวัสดีค่ะ มื้อนี้หนูปุยหน้ามนต์คนโคราชก็สิพาไปเยี่ยมห้องทำงานอ้ายไมค์เนาะ ไปกันเลยค่ะ ขออนุญาตใส่แมสก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ไปกันเลยเนาะ ค่ะ ก็ไปเยี่ยมชมห้องทำงานอ้ายไมค์เนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นหม้องทำงานของอ้ายไมค์เนาะค่ะ อันนี้ก็ขออนุญาตลูกค้าเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง ก็ขอเพิ่นถ่ายแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็อนุญาตให้ถ่ายได้อยู่ บ่เป็นหยัง ค่ะ นี่ก็คือการทำงานของอ้ายไมค์เนาะ อันนี้คือสิมาพาเบิ่งเพิ่นเอ่อ นวดตอกเส้นแบบ relax เนาะค่ะ อันตอกเส้นแบบ relax นี่ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เพิ่นมาผ่อนคลายเนาะค่ะ เพิ่นก็ อันนี้เพิ่นมาผ่อนคลายคือเพิ่นบ่ได้เอ่อต้องการอิหยังเนาะค่ะ ต้องการ relax ซื่อๆก็เพิ่นเลยเอ่ออยากมาฟังเสียงเอ่อเสียงไม้ตอกว่าซั้นเถาะค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนมักเนาะค่ะ อันนี้ก็นี่ ค่ะ อ้ายไมค์ การทำงานของอ้ายไมค์ก็เฮ็ด บางคนเพิ่นก็มาเฮ็ด อั่น นวดตอกเส้น บางคนเพิ่นก็มานวด เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ เอ่อ ร้านหนูปุยก็สิมี เอ่อ นวดอีกอย่างหนึ่งคือนวดกับอ้ายไมค์ผู้เดียวเนาะค่ะ คือมันสิชื่อนวดจอมยุทธเนาะค่ะ จอมยุทธไทยมัสซาจ ก็คืออัน อันนี้ก็คือสินวดไปทุก เอ่อ ทุกอย่างเนาะค่ะ ทุกอย่างคือรวมกัน mix ว่าซั้นเถาะ เทิงไทย เทิงตอกเส้น เทิง relax เทิงแก้อาการ เทิงอันนั้นอันนี้ไปพร้อมเนาะค่ะ อันนี้ก็คือ เอ่อ นวดตอกเส้นธรรมดาที่แบบว่า เออ มาเพิ่นมาเฮ็ดให้กล้ามเนื้อเพิ่นผ่อนคลายหรือว่า เอ่อ เลือดลมมันเดินดีเนาะค่ะ เพราะว่า เอ่อ บางคนเพิ่นก็ เอ่อ นั่งเฮ็ดงาน นั่ง เอ่อ โต๊ะทำงานโดนไปจั่งซี้เนาะ กล้ามเนื้อมันแข็ง แต่ว่าเพิ่นอยากแค่ผ่อนคลายบ่ได้อยากมา เออ บ่ได้เจ็บนั่นเจ็บนี่ แต่ว่าอยากให้กล้ามเนื้อมันอาจจะตึงหรือจั่งใด ก็อยากมาเฮ็ดให้มัน เอ่อ นิ่ม แล้วก็เฮ็ดให้มันหย่อน เขาเอิ้นว่าหย่อนลงน่ะค่ะ แล้วก็เพิ่นก็สิได้บ่ เอ่อ ไปทำงานต่อได้แบบสบายสบาย อันนี้เพิ่นก็มา อั่น ก็คือมาหลับอยู่อย่างเดียวเนาะค่ะ ก็ไปมาเฮ็ดให้เพิ่นตอกจั่งซี้ล่ะค่ะ ตอกเส้น อืม อันนี้ตอกเส้นก็ ตอกบ่ได้เป็นอันตรายเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็ตอกตาม เอ่อ เขาเอิ้นว่าตาม อั่น ตามเส้นที่เรานวดนั่นล่ะค่ะ ตามนวดไทยนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเราก็ตรวจ นวดไปตามไอ้ ตามเส้นแผ่นหลังลงไปเนาะค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ไปนวด แล้วเราบ่ได้ ไปตอกกระดูกหรือว่าไปตอกหยัง เราก็คือ คืออันนี้คือใช้ระบบการนวดแบบ เอ่อ เรานวดไทยหรือว่านวดอิหยังต่างต่างน่ะค่ะ คือเราไป ไปเฮ็ดไปตามเส้น บ่ได้ เอ่อ บ่ได้เฮ็ดเป็นอย่างอื่นเนาะค่ะ ก็คือก็แล้วแต่คนเพิ่นนั่น อั่น ตัวหนาตัวบางตัวจ่อยตัวนั้นเนาะค่ะ ก็นี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็คือ เอ่อ นวดตอกเส้นแบบรีแลกซ์เนาะค่ะ แบบผ่อนคลายที่คน บาง ร้านหนูปุยก็สิมีทั้ง คนเฒ่าคนแก่หรือว่าหนุ่มสาวเพิ่นก็มานวดคือกัน บางคนเพิ่นก็ เอ่อ เอ็กซ์ตร้ามานวดแต่อันนี้อย่างเดียวค่ะ เพราะว่า เอ่อ เอ่อ เพราะว่าเพิ่นมักเนาะค่ะ เพราะว่ามันมาแล้วเพิ่น เออ รู้สึกว่า เลือดลมเดินดีเนาะค่ะ <laughs> ห่าลางเที่ยบางคนเพิ่นก็ มานวดไทยนวดหยังเนาะ แล้วก็อันนี้ส่วนมากอันนี้ผู้เฒ่าสิมักค่ะ เพราะว่า บาง บางคนเพิ่น เราไปนวดเพิ่นเพิ่นเจ็บเนาะ บัดพอ บัดพอเราเอาอันนี้มา เขาเอิ้นว่าตอกเส้นหรือว่ามาเคาะเพิ่นว่าจั่งซี้ เออ เพิ่นก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าหรือว่า เอ่อ ขาแขนขาเพิ่นมีแรงขึ้น เพราะว่าบาง บางทีผู้เฒ่าเนาะ เลือดลมมันก็ อาจจะ บ่เดินบ่ดีเดินบ่สะดวกเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมา เออ เลือดลมเพิ่นสูบฉีดดี บางคนเพิ่น เอ่อ มาแบบเพิ่นย่าง กะเผลกกะเผลกกะผอกมา เออ เออ รู้สึกว่า เลือดสูบฉีดดีอะ ย่างได้แหน่นิดหน่อย เพิ่น เพิ่นก็ยิ้มออกไปค่ะ พอ พอเราเห็นเพิ่นยิ้มมีความสุขแล้วเราก็ดีใจเนาะค่ะ การ นี่ล่ะค่ะ การงานบริการถ้ามาแล้ว ลูกค้าเพิ่นยิ้มเพิ่นหยังออกไปเราก็รู้สึกดีใจเนาะค่ะ สิ่ง งานบริการ เอ่อ พวกนี้ขึ้นอยู่กับเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ อือ ใจรักเนาะค่ะ บ่ บ่ บ่แม่นว่าสักแต่เฮ็ด เพราะว่าหนูปุยกับอ้ายไมค์นี่พากันใส่ใจลูกค้า เพราะว่า อยากให้เพิ่น กลับมาแล้วแล้วก็ มีความสุขแล้วกลับออกไปแบบมีความสุขค่ะ แล้วก็กลับมาใหม่อีก ส่วนมากอยู่ได้ก็ ญ้อนลูกค้าประจำเนาะค่ะ ลูกค้า เอ่อ เอ่อ ลูก เขาเอิ้นว่าลูกค้าหยัง ลูกค้า อั่น ไอ้ จรติเขาเอิ้น ลูกค้าที่ว่าทั่วทั่วไปบ่ค่อยมีดอกค่ะ ส่วนมากก็สิ เอ่อ เป็นลูกค้าประจำ แฮ่งในช่วงโควิดน่ะลูกค้า อั่น จรจรนี่ก็ บ่ บ่รับเลยค่ะ เพราะว่ามันก็ เสี่ยงต่อลูกค้าเรา แล้วก็เสี่ยงต่อเราเองพร้อมว่าถึงสิฉีดวัคซีนแล้วก็ตามเนาะค่ะ เพราะว่า แต่ว่า ไคแหน่อยู่ค่ะช่วงนี้ที่แบบว่า เอ่อ มันก็สิยุ่งยากแหน่ก็คือ เอ่อ ถ้าคนบ่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มก็ต้องสิเอา อั่น ไอ้ใบ test เอ่อ เขาเอิ้นว่า negative test มานี่เนาะค่ะ มา อั่น ยื่นก่อนจั่งสิได้เข้านวดเนาะค่ะ เพราะว่ามาตรการมันก็เป็นแบบนี้ เราก็ต้องเฮ็ดตามมาตรการทั่วไป ผู้ใดเพิ่นบ่อยากไป test หรือว่าบ่อยาก อั่น ฉีดวัคซีน ก็ตามใจเพิ่น แต่ว่าก็ เอ่อ มานวดบ่ได้เนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ยกเลิกไปบ่มานวด แล้วก็บางคนเพิ่นก็บ่เป็นหยังเพิ่นบ่ฉีด แต่ว่าเพิ่นก็ ยอมรับที่สิไป อั่น test แล้วก็เอาใบ test มายื่นเราแล้วเพิ่นก็ เออ ให้เรานวดไปเนาะ อือ มันก็มีหลายอย่างค่ะ ทั้งคนที่ว่า อั่น อั่น ต่อต้านทั้ง หรือว่าคนที่แบบว่า เอ่อ เพิ่นอิหยังก็ได้เนาะ เออ บางคนเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฉีดยาเนาะ อืม แต่ว่าเพิ่นก็เลยถาม เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นมา อั่น ไอ้ อาทิตย์หนึ่งสามเทื่อจั่งซี้ เพิ่นว่า เอ้า เธอสิ อั่น อั่น ไปเอาใบ test มาซุเที่ยว ซุเที่ยวติว่าซั้น เพิ่นก็ว่าบ่มีปัญหาว่าจั่งซี้ล่ะ อือ ถ้าฉันอยากนวดฉันก็คือไปเอาใบ test มาซั้นตั่วว่าจั่งซี้ล่ะ อือ ถ้าฉันบ่อยากนวดฉันก็ อัปไปแล้วตั่วว่าซั้น อือ นั่นล่ะค่ะ ลูกค้าก็มีทั้งลูกค้าที่น่ารัก แล้วก็ลูกค้าที่น่า love แล้วก็ลูกค้าที่ เอ่อ ห่าลางเทื่อเราก็ เอาใจเพิ่นบ่ถูกเนาะ เออ บ่รู้ว่าสิเอาใจเพิ่นจั่งใด มันก็มีลูก ลูกค้างานบริการก็มี เอ่อ ลูกค้าหลาย หลายหลากหลาย หลายแบบเลยล่ะค่ะ เฮ็ดงานบริการนี่คือต้องใจเย็นเย็นเท่านั้น แล้วก็ใส่ใจลูกค้า ลูกค้าเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ เออ เราใส่ใจเพิ่นแหน่นิดหนึ่ง เพิ่นก็สิได้ประทับใจแล้วก็กลับมาใหม่ แต่ว่า อั่น ส่วนมากลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำนี่ล่ะค่ะ แต่ว่า เอ่อ ก็ ก็จะมี เอ่อ ก็จะมีลูกค้าอ้ายไมค์ หลายเติบอยู่ค่ะ ค่ะ ส่วนมาก ส่วนมากก็จะมานวดแบบผ่อนคลาย แล้วก็ส่วนมากถ้าเพิ่นมีปัญหามีหยังเกิดขึ้นเพิ่นก็จะไปนวดกับอ้ายไมค์ ชื่อ ชื่อที่เพิ่นต้องมานวดที่เพิ่นบอกต้องบอกก็คือจอมยุทธไทยมาสาจค่ะ นวดกับพี่ไมค์อย่างเดียวเลย เอ่อ หนูปุ้ยเฮ็ดบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามีหลายหลายอย่างที่ที่เฮ็ดบ่ได้ แล้วก็บ่อยากเฮ็ดนำ <laughs> เพราะว่าลูกค้าส่วนมากนี่ เราถึงเบิ่งจั่งซี้จะโตอ้วนท้วนสมบูรณ์ แต่ว่าก็ห่าลางเที่ยลูกค้าเขาก็เพิ่นก็ใหญ่เนาะ เราก็ต้องไอ้ ต้องเบิ่งตัวเรานำว่าเราเฮ็ดได้บ่ได้เนาะพี่น้อง ค่ะ การนวดผ่อนคลายอันนี้ก็สิมาให้เบิ่งอยู่แต่ช่วงหลังเนาะค่ะ ช่วงข้างหน้าก็บ่ขอไปถ่ายเพิ่น เพราะว่าบ่อยาก เอ่อ เพราะขออนุญาตเพิ่นถ่ายแต่ช่วงหลังเนาะค่ะ ก็สำหรับการทำงานของอ้ายไมค์ก็มีอยู่อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ แล้วก็แต่ว่าการที่เพิ่นนวด เอ่อ รักษาอันนั้นอันนี้บ่มีโอ ถ้าว่างๆหรือว่าบ่ตรงกันหรือว่าถ้าเพิ่นมีโอกาสได้เฮ็ดลูกค้าให้เบิ่งก็สิมาขออนุญาตเพิ่นถ่ายอีกเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมา มาให้เบิ่งคือก็คือมาเสนออันไอ้การทำงานของอ้ายไมค์ซื่อๆเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นางแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าก็สิได้มีแรงบันดาลใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ถึง ถึงสิยังบ่ทันมีผู้ติดตามหลาย แต่ก็สิพยายามเฮ็ดลงคลิปให้เบิ่ง เอ่อ เรื่อยๆเนาะค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ เบื่อก็ทนทนเอาค่ะ จักมันมาเว้าอิหยังก็ทนทนเบิ่งแหน่เด้อค่ะ หนูปุ้ยหน้ามนต์คนโคราชก็ฝาก ฝากช่องไว้กับทุกคนแหน่เด้อค่ะ ก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะวิดีโอนี้มันก็มีต่ออีกอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าก็เบิ่งอ้ายไมค์ไปนวดตอกเส้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะ หนูปุ้ยก็มาเว้าส่ำนี้ล่ะค่ะ อันคลิปก็เบิ่งต่อไปได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ